สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ วันนี้นะคะจูนจะพาเพื่อนๆมาชมต้นพญาช้างเผือกกับต้นเทพนิมิตนะคะ เขามีความเหมือนแต่เราก็จะมีจุดสังเกตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าเขาแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ ถ้าดูผิวเผินแล้วลักษณะใบจะคล้ายกันมากเลยล่ะค่ะ เรามาดูต้นพญาช้างเผือกกันก่อนเลยนะคะพญาช้างเผือกนะคะ ลักษณะใบของเขาพื้นใบเขียวค่ะ กระดูกใบออกเขียวอ่อนนะคะ อมขาวนะคะ ลายใบนะคะ ที่จุดลายใบจะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนก้านใบที่สังเกตได้เด่นชัดก็คือก้านใบกาบใบนะคะ จะเป็นสีขาวค่ะ ส่วนลำต้นจะเป็นสีเขียวนะคะ ทีนี้เรามาดูต้นเทพนิมิตกันนะคะ ต้นนี้เทพนิมิตนะคะ ลักษณะใบสีเขียว แต่เขียวจะออกเข้มกว่าพญาช้างเผือกเล็กน้อยนะคะ และลายจุดบนใบนะคะ ก็จะเป็นสีขาวเช่นกันค่ะ แต่ว่าลักษณะของเทพนิมิตนะคะ จุดด่างขาวจะเยอะกว่าเท่านั้นเองค่ะ ส่วนก้านใบกาบใบนะคะ ก้านใบจะเป็นสีเขียวเข้มเลยค่ะ กระดูกกลางใบนะคะ จะเป็นสีเขียวนวลเลยนะคะ กระดูกกลางใบของเทพนิมิตค่ะ และจุดเด่นของกาบใบหรือก้านใบของเทพนิมิตนะคะ ตรงคอใบนะคะจะเป็นโค้งเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ปลายใบจะชี้ตั้งขึ้นไปบนฟ้าเลยนะคะ และลายจุดบนใบของเขานะคะ จะมีจุดขาวด่างมากขึ้นค่ะ เมื่อเขาแก่มากขึ้นนะคะ ใบด่างขาวจะยิ่งกระจายเต็มใบมากขึ้น จะเห็นเด่นชัดมากกว่าของพญาช้างเผือกค่ะพญาช้างเผือกจุดขาวจะเท่าเดิมนะคะ สีใบจะออกค่ะ นี่คือความต่างของพญาช้างเผือกกับต้นเทพนิมิตนะคะ พอสังเกตได้กันแล้วใช่ไหมคะ ระหว่างสองต้นนี้ค่ะ ค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ